ฮัตยกค่ายพวกเราคลีสะมขอแนะดนำเพลง5เพลงนะคะให้กับในช่วงฮัตยกค่ายค่ะครับเพลงแรกนะครับเพลง t e a r and Travel ใช่ไหมครับใช่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งับครับเพลง Almost นะครับเพลงนี้แบบว่าได้นักร้องมาฟิตเซอริงน่ารักมากครับคุณองออนองทองนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ประมาณว่าสมมติคุณนัดกีต้านักกองแล้วกันอกหักครับก็เลยแบบว่าหนีไปเที่ยวต่างจังหวัด เพื่อที่จะให้มันลืมรักษาแายใจใช่ครับนะครับแล้วเพลงที่สองครับเพลงไม่เพลงไม่มีน้ําตาครับของโนมวเทียครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของโนมวเทียรที่ผมไปฟังมาแล้วก็รายละเอียดดตีเจ๋งมากครับอยากให้ลองฟังด้นะครับครับก็สำหรับแพทนะคะคงต้องขอฝากซิงเกิลล่าสุดของวเราวงเคล์นะคะก็คือเพลงคำพินดีนะคะก็เชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอโมเมนต์แบบนี้ที่อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าก็ต้องพูด คำว่ายินดีออกไปนะคะที่ข้างในเรายังมองคห้อยู่นะคะเป็นนีค่ะฟัาด้วยค,ค่ะยินดีครับส่วนผมขอฝากเพลงของพี่พี่ i ติงครับเพลงความจริงที่เจ็บปวดครับความรักถ้ามันไม่ดีก็เลิกเลิกกันไปเถอะครับก็เป็นเพลงที่เพราะล้กก็เจ็บมากครับครับของผมก็มิสมิสจากพี่พ,พี่พาราดอกครับความน่าสนใจนะครับนอกจากพี่พี่พาราดอกเนี่ยเป็นเป็นพ่อของพวกเราแล้วเนี่ย เพลงนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากจะจีบสาวนะครับฝากเพลงนี้ให้เขาครับฝันดีก่อนนอนแน่นอนลองฟังดูครับผมมิสมิสครับจากคาราเด็ง